สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานะคะรีวิวนะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การไปทำเลสิคของตัวเราเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนเลยว่ากว่าจะไปทำได้นี่คือกลัวมากนะคะ หลายๆคนอาจจะแบบ อยากรู้ว่าทำแล้วมันเจ็บไหมนะคะ กระบวนการในการทำเป็นยังไงนะคะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะเราไปทำมาแล้ว วันนี้นะคะคือวันที่ 5 แล้วนะคะ หลังจากการทำมา วันนี้เราก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ทั้งหมดนะคะ ที่ไปทำนะคะ จากที่เราจำได้นะคะ ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนฟังว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก่อนไปทำเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงด้วยค่ะ ค่ะ ก็ถ้าใครนะคะหลายๆคนตัดสินใจนะคะ ที่จะทำแล้วเนี่ยก่อนไปนะคะที่จะไปทำเลสิกเนี่ยถ้าใครใส่แว่นนะคะ ก็โอเคไม่ต้องเตรียมตัวอะไร แต่ถ้าใครนะคะใส่คอนแทคเลนส์อยู่จะต้องนะคะถอดคอนแทคเลนส์นะคะ ก่อนไปทำ วันจริงนะคะ ถ้าใครใส่แบบนิ่มนะคะ ต้องถอดคอนแทคเลนส์ก่อนทำนะคะ 3 วัน แต่ถ้าเกิดใครนะคะใส่คอนแทคเลนส์แบบชนิดแข็งนะคะ ก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการถอดก่อนไปทำจริงนะคะ 5 วัน 7 วันเลยนะคะ ที่จะไปทำเนี่ยก็สระผมไปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล้างหน้านะคะ แบบไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องทาครีมอะไรไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อแบบเป็นกระดุมนะคะ เพื่อแบบเหมือนจะได้ถอดง่าย แล้วก็วันที่ไปนะคะ ก็ต้องพาคนไปด้วยอีกคนนึง เพราะว่าเกิดเราได้ทำนะคะ เราจะต้องปิดตากลับมานะคะ จะต้องมีคนพาเรากลับบ้านนะคะ เราเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเลยนะคะ ว่าจะได้ทำไหม
เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม มุมขวาล่างของคลิปเลยค่ะ
ก่อนไปทำเนี่ย ถ้าใครจะให้สะดวกรวดเร็วก็อาจจะต้องจองคิวนะคะ เพื่อความรวดเร็ว ส่วนตัวนะคะไปทำ ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็คือเหมือน walk in ไปทำเลย ก็เลยจะรอคิวนานนิดนึง มีกระบวนการนะคะในการตรวจตานะคะว่าเราเนี่ยสามารถทำเลสิกได้ไหมนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะคะ ก็ต้องมีการตรวจก่อนว่า ความพร้อมของตานะคะ ที่จะทำหรือว่าลักษณะของกระจกตานะคะทำได้ไหมนะคะ ก็ต้องปรึกษาคุณหมอนะคะ หลังจากที่เราไปถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ กระบวนการนะคะที่เราจะต้องตรวจตานะคะ จากที่เราจำได้เลยนะคะ เริ่มแรกก็จะเป็นการไปตรวจสายตานะคะ ตรวจด้วยเครื่องแบบเหมือนที่เราเคยตรวจตาม ร้านนะคะ ที่จะมองเหมือนแบบมองเรือใบอะค่ะว่าชัดเริ่มตรวจว่าเนี่ย เห็นชัดตรงไหนนะคะ ก็จะมีการตรวจเหมือนตรวจความดันตาค่ะในเครื่องนั้นนะคะ เหมือนจะปล่อยลมแบบ ผุดผุดออกมาค่ะที่ตาเรานะคะ พอตรวจความดันตาเสร็จก็จะมีการถ่ายภาพจอประสาทตา ซึ่งกระบวนการถ่ายภาพจอประสาทตา ก็จะให้เรามองไปในเครื่องเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ากระบวนการนี้เหมือนมันจะแบบ จะแสบตานิดนึงนะคะ เหมือนมองภาพแล้วเหมือน แสงมันจะแบบมันเข้มอะเหมือนมันแสบตานะคะ แล้วก็มีการ วัดความหนากระจกตา วัดเลนตานะคะ เสร็จแล้วพอทำกระบวนการทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ พบกับคุณหมอนะคะ คุณหมอก็จะ ดูค่าต่างๆนะคะ ที่เราวัดได้ คุยกับเราว่าสายตาเราเนี่ยจะทำได้ขนาดไหนนะคะ อย่างกรณีตัวเราเนี่ยคือเราสั้นเยอะ ข้างซ้ายเนี่ยนะคะ สั้น1,050แล้วก็เอียงอีก 150 ข้างขวานะคะ สั้น 850 แล้วก็เอียง 250 ซึ่งคุณหมอนะคะก็เลยบอกว่าสายตาเราอะค่ะ ตาข้างซ้ายเนี่ยจะทำได้เหมือนไม่หมดนะคะ เพราะว่าสั้นเยอะ จะมีการทำแล้วยังจะเหลือสายตาอยู่ ส่วนข้างขวาเนี่ยสามารถทำได้หมด ถ้าเรานะคะตกลงยินยอมทำนะคะ ก็โอเค จะมีการไปเซ็นนะคะ เพื่อเหมือน เซ็นยินยอมอะค่ะว่าเราอะยินยอมที่จะผ่าตัดนะคะทำตา แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ไปชำระเงิน แล้วก็ รอนะคะมาทำตาในช่วงบ่ายนะคะ ก็คือช่วงเวลาเช้าทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้เวลาในกระบวนการตรวจการพบแพทย์นะคะ หลังจากกระบวนการทำนะคะ เราได้ทำคลิปนะคะ ว่าหลังจากกลับมาที่คอนโดแล้วนะคะ หลังจากที่ผ่าตัดแล้วนะคะ เรารู้สึกยังไงค่ะ ความรู้สึกนะคะหลังจากที่ทำเลสิกมานะคะ คือตอนที่จะเข้าห้องทำอะค่ะ คือตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากมากแบบคือมือเย็นเย็นเจี๊ยบเลยอะแล้วพอแบบเหมือนเข้าไปในห้องนะคะ พอเห็นเครื่องมือแล้วเห็นแบบทีมงานของคุณหมอค่ะ ที่ทำเลสิกให้อะคือมันยิ่งแบบตื่นเต้นแบบ สุดๆ คือกลัวแบบกลัวจะเจ็บด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยในช่วงการทำอะค่ะตามที่ความรู้สึกของเรานะคะ ที่อยู่ณวินาทีนั้นเนี่ย คือพอเหมือนเราเอา คอเรานะคะไปอยู่ใต้เครื่องเนี่ย มันก็จะมีเหมือนแบบ มีไฟนะคะ ให้เรามอง แล้วคุณหมอเนี่ยก็จะ เหมือนเป็นเครื่องมือมาถ่างนะคะ มาถ่างตาให้ตาเหมือนอ้าแบบไม่ให้เรากระพริบตานะคะ แล้วก็จะเริ่มทำจากตาด้านหนึ่งของเรานะคะทำจากตาด้านซ้ายก่อน พอเราลืมตาขึ้นนะคะ ความรู้สึกก็คือเหมือนคุณหมอเขาจะบอกว่าเหมือนเขาจะเอากระจกตานะคะของเราออก ความรู้สึกเรานะคะที่เรามองเห็นนะคะ ตอนนั้นก็คือเหมือนมีอะไรแบบ ปาดลูกตาเราอะค่ะ แล้วก็ เหมือนหยิบ หยิบเหมือนเป็นกระจกปิดตาออกนะคะ แล้วคุณหมอก็จะ บอกเราว่า เนี่ยเป็นขั้นตอนที่แบบเปิดกระจกตาแล้วนะ แล้วก็แบบให้มองจุดไฟที่เห็นในเครื่องนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะยิงเลเซอร์มา คือในช่วงที่ยิงเลเซอร์เนี่ย มันจะมีเหมือนกลิ่นแก๊สนะคะ แล้วก็มีเสียงดัง แต่ตอนนั้นเราไม่รู้สึกนะ คือไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยอะคือเหมือนแค่เรามองเห็นไฟแล้วเหมือนตาถูกถ่างอยู่อย่างนั้นเฉยๆสัก แป๊บหนึ่งคือไม่นานมากนะคะ พอยิงเลเซอร์เสร็จนะคะ คุณหมอก็จะบอกว่าเนี่ยเลเซอร์เสร็จแล้วนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะปิดกระจกตาให้เรานะคะ แล้วก็เหมือนความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเอาอะไรมาปิด แล้วก็เหมือนทาแบบเหมือนทาอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ ปิดปิดปิดแล้วคุณหมอก็จะให้แบบ กระพริบตาแล้วก็เลื่อนมาทำตาอีกข้างหนึ่งอย่างที่บอกว่าตาข้างนี้นะคะ ของเราเนี่ยสั้นเป็นพันนะคะ สั้นเป็นพันเวลาทำก็จะใช้เวลานานกว่าข้างนี้ เพราะข้างนี้สั้นแค่800กว่านะคะ พอมาทำข้างนี้นะคะ ก็เหมือนเดิม ก็เหมือนปาดกระจกตาออก แล้วก็ มีเครื่องมาให้มองจุด แล้วคุณหมอก็ยิงเลเซอร์ พอยิงเลเซอร์เสร็จก็เอากระจกตามาปิดนะคะ คือความรู้สึกตอนที่เสร็จแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันแบบมันไม่รู้สึกเลย มันไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยอะ่ะแบบตอนนั้นคือกลัวกลัวจัดเลยค่ะ คือออกมาแบบ โคตรดีใจแล้วแบบมันไม่เจ็บไม่อะไรเลย คือแบบดีมากดีมากๆค่ะ ทีนี้เดี๋ยวก็จะมีนะการนัดตรวจนะคะ ต้องไปโรงพยาบาลอีกครั้งก็คือพรุ่งนี้ดูแผลนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันว่าพรุ่งนี้นะคะ ตื่นมาเราจะรู้สึกอะไรไหม คือตอนนี้เรากลับมาจากโรงพยาบาลประมาณ1 ชั่วโมงแล้ว เราก็ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรนะคะ เหมือนรู้สึกนิดๆเหมือนเคืองๆแบบเหมือนมีขอบๆอะไรในตานิดนึง แต่ก็ตอนนี้ยังโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะมารีวิวให้ฟังว่าอาการเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่ถอดที่ครอบตาออกนะคะ เป็นยังไง แล้วอ่ะแบบ คือมันดีมากๆจริง ๆนะคะ คือมันไม่เจ็บเลยอ่ะ มันไม่รู้สึกเลยอ่ะ คือแบบเจาะเลือดยังเจ็บกว่า และเราก็อยู่ในสภาพนั้นนะคะ1คืนก็คือนอนนะคะ และเช้าขึ้นมานะคะ เราถึงจะแกะที่ครอบตาออกนะคะ ไปดูกันว่าตอนที่แกะที่ครอบตานะความรู้สึกแบบ ประทับใจมากประหลาดใจมากขนาดไหนค่ะ อุ๊ย เห็นชัดเหมือนใส่คอนแทคเลนส์อยู่เลยค่ะ แล้วก็ในความรู้สึกที่ตาก็ ไม่รู้สึกเคืองอะไรนะคะ เหมือนใส่คอนแทคเลนส์อยู่เลยอะความรู้สึกอะ หลังจากแกะที่ครอบตาแล้วนะคะ วันนั้นนะคะ เราก็ไปพบคุณหมอนะคะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อดูแผลนะคะ ก็จะมีการวัดนะคะสายตาหลังจากที่ทำแล้วนะคะ ว่าเหลือสั้นเท่าไหร่นะคะ ปรากฏว่าตาเรานะคะ ข้างนี้นะคะที่สั้น850เนี่ยโอเคตาแบบ เหมือนจะเป็นศูนย์นะคะ แต่อีกข้างนึงนะคะ พอวัดแล้วเนี่ย เหลือสั้น 75 นะคะ ซึ่ง เรารู้อยู่แล้วนะคะ แต่แรกเพราะว่าคุณหมอได้บอกกับเราตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่าเราสายตาทำได้ไม่หมดเนื่องจากสั้นเยอะนะคะ ซึ่งเราก็โอเคนะคะ ยอมรับได้นะคะ แล้วก็จะมีการนัดนะคะ มาพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน 1 เดือนข้างหน้านะคะ แล้วก็นะคะหลังจากวันนั้นนะคะ จนถึงวันนี้นะคะ วันที่ 5 แล้ว คือตาใสปิ๊งมากค่ะ ใสเห็นเหมือนได้ตาใหม่ ชัดแบบ ไม่โดนน้ำไม่ออกกำลังกายต่างๆ ให้เหงื่อออกนะคะ เพื่อไม่ให้ มีน้ำนะคะ เข้าตาเพราะว่ากันติดเชื้อ แล้วก็หลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลเขาก็จะมีอุปกรณ์นะคะ มาให้เราว่าเราต้อง ล้าง เช็ดตายังไงนะคะ มียาหยอดตา มีน้ำตาเทียมให้นะคะ มีวิธีการปฏิบัติตัว ว่าใน 7 วันนี้เราต้องทำยังไงนะคะ ก็ทำตามนะคะ แบบเคร่งครัดเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตาเรานะคะ เพิ่งทำมา ก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะ ถ้าใครกำลังสนใจอยากจะไปทำเลสิก แล้วแบบกลัวรู้สึกว่าจะเจ็บไหมนะคะ บอกเลยว่าไม่เจ็บเลยค่ะ เราเป็นคนที่กลัวเจ็บมากนะคะทำได้แบบ สบายสบายมากนะคะ ที่เราไปทำนะคะ จะมีช่องทางในการชำระ แล้วก็มีการผ่อนได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องไปติดต่อที่โรงพยาบาลดูนะคะ ว่าแต่ละเดือนเขามีโปรผ่อนยังไงนะคะ กับบัตรเครดิตไหนนะคะ ที่ร่วม กับทางโรงพยาบาลนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าดีใจมากจริงๆนะคะ ที่ได้ไปทำและก็อยากให้ทุกคนนะคะ ที่สนใจกำลังไปทำและกลัวเจ็บนะคะ ไปเลยค่ะ คือมันดีมากจริงๆไปเลยนะ